สนับสนุนโดย เอส เค เก้าเก้าเก้า ปุ๋ยอินทรีย์เคมีชนิดน้ำ ขวดเดียวเอาอยู่
สวัสดีครับกับพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับกับเต้ยนะครับ
สวัสดีค่ะ ก็เบลค่ะ
ถูกต้องครับวันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด มกราคมนั่นเองครับก็เป็นน่าจะเป็นจันทร์เกือบจะสิ้นเดือนนะฮะหลายๆคนก็เงินเดือนใกล้จะออกกันละหลายคนว่าเฮ้ยออกปุ๊บหมดปั๊บ
ใช่แล้ว อืม
นะฮะก็ไม่ดีเหมือนกัน
อย่างนี้เป็นต้น เงินเดือนออกปุ๊บช็อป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 
นี่ไงปุ๊บ หมด
สามวันไม่มีเหลือ
โอเคเลยฮะอ่ะก็คือว่า
หรือก็ยืมพี่เต้ยไงตังค์หมด โอเคไหม
ดีเลยครับพี่ยังยืมคนอื่นอยู่เลยครับต้องใช้หนี้ก่อนให้หมดนะอ่ะแต่ว่าวันนี้คุ้ยข่าวบันเทิงครับเรามีเรียกว่าข่าวบันเทิงเราจัดกันมาแน่นมากๆเริ่มกันที่ข่าวแรกกันก่อนแล้วกันสำหรับคู่รักสุดสวีทนะฮะสำหรับคู่นี้เลยคุณอนันดากับคุณโดนัทมนัสนันนี่เลยฮะล่าสุดเลยเขาเพิ่งไปออกงานคู่กันเป็นครั้งแรกสำหรับคู่นี้นะฮะก็คือคุณโดนัท
โอ้ย <laughs> ค่ะ อืม ค่ะ อืมเขาก็
กับคุณอนันดาเอฟเวอร์ดิงแฮม
พาดหัวข่าวว่ากรี๊ดหอมแก้มโชว์สื่ออนันดาโดนัท
อืม ครับ
เถียงสู้อยู่กินกันแล้ว
กิน ถูกต้องอ่ะอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วว่าคู่นี้เนี่ยก็ว่ารักกันนะฮะแล้วก็คุณฝ่ายชายคุณอนันดาก็เพิ่งก็เพิ่งเปิดใจกับรายการวูดดี้เกิดมาคุย
ค่ะ อืม
ประมาณว่าผู้หญิงคนนี้แหละก็บอกว่าก็กำลังคบหากันอยู่แต่เรื่องของความสัมพันธ์เขาบอกว่ายังไม่อยากที่จะระบุว่าเป็นอะไรคือเขาบอกว่าทุกวันนี้ทำให้ดีที่สุดก็ดีแล้วนะฮะแล้วก็หลายๆคนบอกว่าเฮ้ยโชว์หวานกันขนาดนี้รับงานคู่กันเป็นครั้งแรกเนี่ยเขาว่าฟันค่าตัวกันเนี่ยคนละสองแสนครับ
ค่ะ ค่ะ อ
เออืเขาบอกโอ้โหจริงๆก็ใช่ไงแต่จริงๆเขาก็ปฏิเสธปฏิเสธประมาณว่าเฮ้ยมันคงไม่ถึงระดับประมาณ
ม สองคนก็สี่แสนแล้วนะ อืม
สองแสนหรอกก็คือระดับค่าตัวปกตินะฮะก็คือปีใหม่ก็อาจจะว่าทำอะไรใหม่ๆด้วยแล้วกันแล้วก็ถามว่าตื่นเต้นไหมเขาบอกว่าตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่บอกว่าทำงานร่วมกันเพราะอย่างที่รู้กันอยู่แล้วสองคนนี้เนี่ยเคยทำหนังด้วยกันเคยทำเป็นเบื้องลงเบื้องหลังเอ็มวง
ค่ะ อืม ค่ะ
เอ็ม วี ก็ทำกันมาเยอะละนะฮะแต่เรื่องของงานออกงานคู่นะเขาบอกก็ตื่นเต้นก็ถือว่าก็เขาบอกเขาก็ชอบเวสป้า
อืม
เป็นคนที่ชอบแบรนด์นี้อยู่แล้วก็เลยตั้งใจที่จะมาเปิดตัวเวสป้าหลายๆคนก็ถามว่าเฮ้ยเป็นการเปิดตัวคู่รักกันเลยหรือเปล่า
ค่ะ อืม
บอกไม่ค่ะเปิดตัวเวสป้าค่ะเออก็ถือว่าค่อนข้างที่จะชัดเจนเหมือนกันกับคู่นี้นะฮะแล้วก็มันอีกเรื่องหนึ่งที่เขาบอกว่าอย่างที่รู้กันเขาบอกว่าเป็นการที่อยู่ก่อนแต่งคือเหมือนว่าคุณคุณอนันดาเนี่ยก็ได้เหมือนว่าเป็นการพูดคุย
ค่ะ อืม
พูดในรายการเขาบอกว่าเขาไม่ซีเรียส
ค่ะ
ที่จะอยู่ก่อนแต่งเพราะอย่างที่รู้กันฝรั่งค่อนข้างที่จะเขาค่อนข้างฟรีเหมือนกันเปิดเหมือนกัน
เปิดโลกทัศน์ใช่
ถูกต้องคือบางคนคนไทยเนี่ยคือไม่เคยอยู่ด้วยกันจริง
ใช่ต้องเหมือนถ้าประเพณีไทยเนี่ยคือต้องเอ่อแต่งก่อนหรือว่ามั่นก่อนถึงอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าเป็นประเพณีฝรั่งเนี่ยก็เขาไม่ค่อยซีเรียสเรื่องแบบนี้ก็สามารถอยู่ได้เลยโดยไม่ต้องแต่ง
อืม ครับ ใช่ ซึ่งซึ่งพี่ก็คิดว่านะพี่คิดว่าถ้าสมมติว่าคนเราไม่เคยอยู่ด้วยกันมาก่อนปุ๊บแล้ววันนึงแต่งงานกันไปปุ๊บต้องอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมง
อืม อืม
ปัญหาคือตรงนี้เลยว่าบางคนอาจจะแบบเฮ้ยเอาเธอเธอเป็นแบบนี้หรอกเหรอจริงๆแล้วการใช้ชีวิตด้วยกันก็โอเคแหละอยู่ที่ว่าความคิดของคนเราแล้วกันว่าเอ้ยจะดีหรือไม่ดีแต่คุณอนันดาเขาก็บอกเขาว่าเขาไม่ซีเรียสแต่ถ้าไปถามคุณโดนัทเขาก็บอกว่าเขาก็เกรงใจเหมือนกันเกรงใจพ่อแม่ของคุณโดนัทเหมือนกันเพราะว่าออกไปให้สัมภาษณ์แบบนั้นคือเขาก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะร้ายคือว่าเป็นความคิดเห็นของเขา
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
นะฮะเขาบอกว่าเขาไม่ซีเรียสก็เห็นยังไงก็เป็นแบบนั้นแล้วกันนะครับในอย่างที่บอกไปก็ถือว่าก็ชิลๆแล้วกันสำหรับสไตล์ของคุณอนันดา
ค่ะ
ก็เขาบอกว่ารักทุกวันนี้เนี่ย ให้ดีที่สุด
อืมก็เหมือนกับว่าคนเรารักกันเนี่ยยังไม่ต้องไปมองถึงอนาคตให้มันมากนักแต่ว่าทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อน
อืม ถูกต้องนะครับก็เนี่ยให้ดูรูปนิดหน่อยแล้วกันก็มีโอ้โหนี่เรียกว่าค่อนข้างที่จะหวานเหมือนกันนะมีว่ามียุมีให้แบบว่าจูบเจิบกันด้วยหอมแก้มกันด้วยเออนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่คือเหมือนกับว่า
ค่ะ อืม
คือค่อนข้างที่จะดูแบบว่าลุยๆทั้งคู่แต่พอมีอะไรแบบว่าแนวกุ๊กกิ๊กหวาน
ค่ะ ก็อาจจะแปลกตาสักนิดนึง
ๆถูกต้องนะก็อย่างที่บอกไปสุดท้ายคำถามเขาก็บอกว่าเอ้ยสรุปแล้วเป็นแฟนกันหรือเปล่า
อืม
หรืออะไรเงี้ยเขาบอกว่าก็แล้วแต่เลยแล้วแต่ว่า
อืมก็จริงๆแล้วเหมือนกับว่าใช้วิจารณะอ่าเขาก็ไม่ออกมาตอบว่าเป็นแฟนกันหรือว่าไม่เป็นแต่ว่าดูเอาเองดีกว่า
อืม เออก็คุณคิดว่าคุณอยากให้เขาเป็นแบบไหนก็อ่ะ
ก็เป็นแบบนั้นแหละอะ
แบบนั้นเลยคุณอนันดาพูดแบบพูดข้างตรงนะบอกว่าอ่ะคุณอยากให้ผมเป็นแบบไหนก็แบบที่คุณคิดแล้วกัน
ค่ะ แล้วแต่เลยสั่งมาได้เลยอะไรอย่างงี้เออ
เออก็นั่นแหละก็ถือว่าก็เป็นอีกหนึ่งคู่ต้องรอติดตามกันต่อไปของคุณอนันดาแล้วก็โดนัทนั่นเองนะครับอืมอ่ะมาอีกหนึ่งคู่คู่เมื่อกี้ก็ถือว่าปากแข็งเป็นคู่รักปากแข็งฮะก็มากันอีกหนึ่งคู่สำหรับคู่รักของคุณอ้ำอธิชาตินะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วก็พี่นัทมีเรีย
ถูกต้องนะครับก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ก็รักกันมาสักพักสักระยะหนึ่งแล้ว
อืมก็มีภาพหวานๆอะไรออกมาให้เราได้ดูได้ติดตามได้อัปเดตตลอดเลยเนาะ
เอ้ยเยอะเหมือนกันนะสำหรับคู่นี้ฮะก็พาดหัวข่าวครับเขาบอกว่าอ้ำมี
ค่ะ
plan วิวานัทโวปั๊มลูกด้วยนี่เอาสิต้องดูว่าสุดท้ายแล้วคู่นี้ครับจะเป็นยังไงกันบ้างเพราะเขาบอกว่าล่าสุดฮะเพิ่งได้ไปเอ่อเรียกว่าไปทริปมาหนึ่งทริปฮะที่ประเทศอิตาลีนี่เลยเขาบอกว่าไปกันทั้งหมดเนี่ยสิบวันนะฮะเขาบอกจริงๆแล้วหลายๆคนถามว่าเฮ้ยไปสวีทกันหรือเปล่า
เออ ค่ะ อืม
ก็จริงๆอ่ะไปไม่ได้สวีทหรอกไปว่าเป็น
ค่ะ
adventure นะฮะแล้วก็
เหมือนไปเที่ยวไปอะไรอย่างงี้มากกว่า
อืมถูกต้องฮะก็ไปเยี่ยมญาติที่นั่นด้วยนะครับแล้วก็งานเขาบอกว่าคราวนี้เนี่ยเขาเป็นทริปของคุณอ้ำอธิชาติ
อืม ค่ะ
คุณนัทเนี่ยไม่ชอบไม่ชอบอะไรที่อากาศเย็นๆหนาวๆเออเขาบอกว่าเดี๋ยวทริปหน้าเนี่ย คุณนัทได้ออกความคิดคือเขาอาจจะแบบว่าแบ่งกันไงว่าอ่ะทริปนี้ฉันคิด
จะ อืม ครั้งนี้พี่อ้ำพาไปที่ที่หนาวหนาวส่วนเดี๋ยวครั้งหน้าพี่นัทอาจจะพาไปที่ที่มันร้อนๆเออ
เออ ถูกต้องเขาบอกไปวันสิบวันอิตาลีเขาบอกคุณนัทก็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 ชอบแหละแต่ก็ชอบเหมือนกันก็ไปกับคนรักด้วย
ค่ะ ก็ต้องไปอะเนาะแต่ว่าก็เหมือนเป็นคนขี้หนาวใช่ไหม
ใช่เขาบอกทริปหน้ารอดูว่าจะไปไหนก็ส่วนถึงของวาเลนไทน์เขาบอกว่ายังไม่ได้คิดว่าเอ้ยจะให้อะไรแต่ว่า
ค่ะ อืม
น่าจะมีเซอร์ไพรส์
อืม
เพราะคือถ้าบอกไปมันก็ไม่เซอร์ไพรส์ถูกไหมอืม
ใช่ก็ถ้าบอกก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะซื้อนู่นซื้อนี่นั่นให้ก็ไม่เซอร์ไพรส์ใช่ไหมรอให้ถึงวันวาเลนไทน์ก่อนแล้วค่อยให้ดีกว่าจะได้แบบเป็นเซอร์ไพรส์แล้วคนที่ได้รับของขวัญนี่ก็แบบเนาะก็ตื้นตันใช่ไหม
เออ ครับ ถูกต้องฮะรวมไปถึงข่าวล่าสุดครับสำหรับการที่จะทำร้านอาหารร่วมหุ้น
ค่ะ
ด้วยกันฮะเขาบอกเลยนี่เลยความคืบหน้าครับตอนนี้ก็ใกล้เต็มที่นะฮะเร็วๆนี้ก็บอกน่าจะประมาณปลายกุมภาพันธ์นี้
อืม
นะฮะน่าจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เปิดให้ได้บริการให้ได้ชิมกันสำหรับร้านอาหารของคู่รักคู่นี้คุณอ้ำอธิชาติแล้วก็คุณนัทมีเรีย
อืม ค่ะ
ต้องรอดูพี่อ้ำก็บอกว่าช่วงนี้อาจจะว่าเห็นผมบวมๆขึ้นหน่อยนะครับเพราะว่า
ชิม
ชิม <laughs> ต้องชิมอาหารค่อนข้างเยอะแต่เชื่อเถอะว่าคู่รักถ้าทำด้วยกันแล้วต้องรอดูแล้วกันว่าจะเป็นแบบไหน
ค่ะ
ปลายกุมภานี้รอติดตามแล้วกันอ่ะแล้วก็อีกหนึ่งข่าวครับหรือว่าใครที่ตาม อินสตาแกรมของคุณอ้ำอธิชาตินะฮะจะเห็น
อืม ค่ะ
คุณอ้ำเนี่ยเหมือนว่าอุ้มอุ้มเด็กผู้ชายคนหนึ่งนะฮะเขาบอก
คงอยากมีแล้วมั
เออห้ลายคนอาจคิดเฮ้ยลูกเก็บลูกอะ
งเออ เหมือนเป็นแบบในๆว่าเฮ้ยอยากมีเป็นของตัวเองแล้วนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
หรือเปล่านะเขาบอกน้องคนนี้เป็นลูกคนที่สองของน้องสาวนะฮะชื่อว่าอลันนะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเขาบอกว่าจริงๆแล้วเหมือนว่าพอเขาได้มารวมญาติเป็นครอบครัวใหญ่เนี่ยก็จะมีหลานๆอะไรเงี้ยมาเล่นด้วยกันเยอะแต่เขาถามว่าเขาอยากมีไหมเขาว่าอยากมีเขาก็คิดไว้เหมือนกันแต่ว่ายังไม่สรุปว่าเมื่อไหร่
อืม ค่ะ อืมก็
ขออะไรให้ทุกๆอย่างเนี่ยลงตัวก่อนเรื่องงานด้วย
ค่ะ
เรื่องธุรกิจที่กำลังจะทำเรื่องความรักตอนนี้ก็เนี่ยดูๆแบบนี้ก่อนคือถ้ามีข่าวดีเมื่อไหร่รับรองว่าเขาบอกอย่างแน่นอนนะครับอืม
อืม ค่ะเดี๋ยวเรามาถึงกันที่ภาพข่าวหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ครับ
ก็งานนี้ก็เป็นเออเป็นข่าวของสาวมิ้นท์ณัฐวรา
อืม
เขาก็บอกว่าช่วงนี้นะคะมิ้นท์กระแสแรงเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นนางเอกก็ได้เป็นนางร้ายก็รุ่งค่ะพี่เต้ยค่ะเพราะว่ามุ่งการแสดงเนี่ยมิ้นท์เริ่มด้วยการเป็นนางเอกแต่เธอนะคะก็กระโจนมาแย่งงานนางร้ายด้วยการรับบทร้ายลึกร้ายแอบแฝงเรื่องล่าสุดในละครแรงปรารถนาทางช่องสามก็แอบร้ายจนคนดูเนี่ยแอบแซวๆว่าถ้าเจอตัวเนี่ยฝากตบหน่อยได้ไหม
ครับ อืม ครับ อืม นี่เขาบอกว่ามีรูปด้วยฮะเออ่อ่ะให้ดูรูปก่อนแล้วกันให้ดูรูปนิดนึงครับว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับรูปนี้ค่อนข้างที่จะโอ้โห
ใช ค่ะ เซ็กซี่นะพี่เต้ยเอ้ยมุกตลอดเลย
ด้านนี้ด้านนี้ไม่ใช่ผิดด้านผิดด้าน เออด้านนี้ครับอ่าให้ดูรูปกันนิดนึงฮะเออ
ค่ะ อืมเขาก็บอกว่าแต่ก็ว่าก็น่าเสียดายนะคะเพราะว่าทั้งสวยแล้วก็เซ็กซี่ขนาดนี้จะอยู่แบบโสดไร้แฟนได้ยังไงแล้วก็ช่วงนี้นะคะเห็นมิ้นท์เนี่ยดูซูบผอมแบบผิดหูผิดตาไม่รู้ว่าลดหุ่นหรือว่าอกหักกันแน่
อืม ครับ อืม
เพราะที่แน่ๆนะคะหนุ่มในวงการอย่างคุณหมากปริญที่มีข่าวเป็นหนุ่มคนสนิทของมิ้นท์ตั้งแต่เข้าวงการมาใหม่ๆเลย
ครับ
จนมีข่าวคบๆเลิกๆกันเนี่ยมาหลายครั้งนะคะมีอันเขียนใบลาออกจากหัวใจมิ้นท์อย่างถาวรและไปสนิทกับสาววิววรรณรสแทน
ครับ ใช่
ไม่รู้เพราะหมากปันใจเลยทำให้มิ้นท์อยากมีแฟนหรือเปล่านะเออเขาบอกมา
อ่าเพราะอย่างตอนแรกที่รู้กันก็เป็นหมากมิ้นหมากมิ้นหมากมิ้น
ใช่ หมากมิ้นท์หมากมิ้นท์หมากมิ้นท์ตลอดเมื่อก่อน
เออแต่ถ้าเป็นหมากวิวหมากวิวเอ๊ะ
เดี๋ยวนี้เป็นหมากวิวไง
นั่นน่ะเด็กก็เหมือนกับคุณวิวกับคุณหมากก็มีข่าว
เอองงจ้ะก็รักข้ามช่องไงพี่เต้ย
มีมีข่าวกันด้วยประมาณว่าเอ้ยตะกะตรงตะกะแตนไปให้กันอะไรอย่างงี้นะฮะ
ค่ะ อืมแต่เขาก็ออกมาปฏิเสธแล้วว่าไม่ใช่สาววิวเป็นเพื่อนฝากมาให้เขาก็บอกว่ามิ้นเองก็เลยต้องระหกระเหินมีข่าวโน้นข่าวนี้ในชีวิตอีกทั้งที่ถูกมองว่าเป็นนางเอกรับจ้างเที่ยว
ครับ อืม
สามถึงสี่ วันเพื่อแลกกับกระเป๋าใบละสี่แสน
โอ้
โอ
โ
ส่วนข่าวว่านายทหารคนในเครื่องแบบมาจีบสาวมิ้นเธอก็ปฏิเสธเลยนะคะว่าไม่ชอบคนในเครื่องแบบอืมมิ้นตอบแบบไม่อายเลยหากใครถามเรื่องความรักนะตอนนี้นะคะว่าขอให้เนื้อคู่มาสักทีเถอะอยากเจออยากมีแล้วเออ่เอาไหมสมัครไหมเขาประกาศแล้วนะ
อืม นี ไม่น่า ไม่โอ้โหพี่ว่าคุณสมบัติพี่ไม่น่าได้ดูเขาสวยระดับ
<laughs> ซุปตา
เออขนาดนี้นะฮะเออ
ค่ะเขาก็บอกว่าก็ขอเป็นหนุ่มในวงการดีกว่าเอ้ยหนุ่มนอกวงการเออ
ครับ หนุ่มนอกวงการเออ หลายๆคนเนี่ยคือปกติแล้วคนธรรมดาเนี่ยคือคนธรรมดาอย่างเราเนี่ยอยากจะมีแฟนเป็นดาราแต่ว่าดาราเนี่ยอยากจะมีแฟนเป็นคนธรรมดาแบบเรา
ค่ะ อืม อืม
นะฮะคนในอยากออกคนนอกอยากเข้า
ใช่
นั่นเองนะครับก็ต้องรอลุ้นแล้วกันว่าเชื่อเธอ สวยๆแบบนี้ครับอยู่ไม่นาน
เดี๋ยวก็มี
เชื่อว่าต้องมีคนแบบว่าคนจีบบ้างแหละเพราะคิดดูโอ้โหหน้าตาสวยขนาดนี้เนาะ
ค่ะ แต่ถ้ายังหาไม่ได้ก็คนข้างๆเบลก็ได้นะ
โอ้โห
แหม
คิดว่าเขาไม่เอา ก็ไม่น่าจะเอาพี่นะครับอ่ะช่วงนี้ต้องพักไปสักครู่หนึ่งช่วงหน้าเรามาติดตามข่าวของคุณใหม่ดาวิกานี่จะมีข่าวอะไรรวมไปถึงแฟนคลับลุ้นครับไบรท์เนสเอ
ค่ะ Brightness เอเอฟเก้า
เอฟเก้าสุดท้ายแล้วคู่นี้จะเป็นคู่แบบว่าจริงจังกันได้หรือเปล่านะฮะติดตามได้ช่วงหน้าครับ
ค่ะ
เมื่อหนุ่มกลับบ้านก็พบว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนไป เพราะใครๆ รู้จักใช้สารปรับสภาพดินด้วยโอทูฟลาโวกาสารอินทรีย์ที่สกัดเข้มข้น เปลี่ยนสภาพดินให้มีค่าความเป็นกลาง ช่วยให้ปลูกพืชได้งาม ทั้งพืชสวน พืชไร่ และช่วยย่อยสลายฟางข้าว รวมถึงเมล็ดวัชพืชที่อยู่ในดิน
ถ้าหนุ่มอยากรู้ว่าบ้านทุ่งดินกันดารเปลี่ยนเป็นบ้านทุ่งดินดำได้ยังไง ลองเอาโอทูฟราวก้าไปใช้ดูสิจ๊ะ
กลับพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่สองนั่นเองนะฮะก็ยังเหมือนเดิมครับยังมีข่าวมาอัปเดตและการก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่เบรกแรกเมื่อกี้ทิ้งท้ายไว้ฮะข่าวของคุณใหม่ดาวิกานะฮะสำหรับข่าวนี้เลยฮะก็เลยเขาเป็นใหม่ผวาเขาบอกเป็นโรคกลัวอ้วน
ค่ะ สอง อือหือ อืมเขาบอกว่าเป็นโรคอนอ
เล็กเซียอืม
เร็กเซียกลัวอ้วนขึ้นสมองถึงขั้นล้วงคออ้วกเลยทีเดียว
ครับนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งโรค
อืม ค่ะ
ที่มากับสาวๆนะฮะที่อยากหุ่นสวย
อืม
นะครับอืม นะฮะก็มาดูดีกว่าว่าเอ้ยข้างในข้างในรายละเอียด
แต่จริงๆแล้ว
อืมยังไงยังไง
อย่างพี่ใหม่เอ่ออย่างใหม่เนี่ยนะคะหนูว่าไม่น่าจะกลัวอ้วนหรอกเพราะเขาเพราะเขาหุ่นเขา
ครับ
บางมากเลยนะ
อ่ะมาดูข่าวแล้วกันฮะสำหรับเขาบอกว่าคุณใหม่ครับเขาบอกว่ามีเสียงล่ำลือฮะจากกองถ่ายละครนะครับร้อยเล่ห์เสน่ห์ลวงฮะของทางวิกเจ็ดสีหรือช่องเจ็ดนั่นเองว่าคุณใหม่ดาวิกาเนี่ยนางเอกของเราเนี่ยฮะก็
อือฮึ
มากองถ่ายด้วยอาการอิดโรยนะครับเพราะก็นอกจากที่แสดงละครค่อนข้างเยอะแล้วนะฮะยังมีงานอีเวนต์นะฮะรวมไปถึงเดินแบบที่ว่า
ค่ะ
รับไว้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับทำให้เกิดอาการผอมที่สำคัญเขาบอกว่าไม่ค่อยกินข้าวด้วยอาจจะใช้อย่างอื่นแทนไม่ว่าจะเป็นพวกเกี่ยวกับ
อืม
น้ำนมถั่วเหลืองนะฮะอะไรแบบนี้ก็จนทีมงานเนี่ยหลายๆคนเริ่มห่วง
ค่ะ
เริ่มห่วงสุขภาพ
อือฮึ
ว่าเอ้ยคุณใหม่ดาวิกาจะไหวไหมเพราะอย่างที่เรารู้กันโหงานค่อนข้าง
ใช่
เยอะมากๆเลยนะครับแล้วก็เหมือนก็เมาส์ไปเมาส์กันมาฮะก็พูดถึงโรคอะนอเร็กเซียฮะหรือว่าโรคกลัวอ้วนนะครับนะทำให้คือโรคนี้เขาบอกว่าบางบางบางทีนะอาจจะต้องกินเข้าไปคือกินข้าวเนี่ยกินได้นะแต่ต้องล้วงคอ
อืม อืมเหมือนกินไปเท่าไหร่ก็ต้องเอาออกให้หมดใช่ไหม
ใช่ใช่อันนี้อันนี้พี่เคยได้ยินตั้งแต่สมัยแบบว่ามัธยมละ
อือฮึ
ตอนว่าเอ้ยมีน้องคนนึงเนี่ยเป็นว่าเป็นเป็นหุ่นดีๆอะไรเงี้ยเป็นเหมือนกับเป็นดาราด้วยตอนนั้นนะแล้วก็แต่ตอนนี้ไม่ได้ดังนะเขาบอกว่ากินข้าวแล้วเขาต้อง
ค่ะ อ
เอามือล้วงคอืเพื่อที่จะทำให้อ้วก
ม อืม
นะเพื่อที่แบบว่าเหมือนกับว่า แค่ไม่ให้มันอิ่มอ่ะ
เหมือนกินเข้าไปเฉยๆไม่ให้มันเป็นลมอะไรประมาณนี้ไหมอ่ะให้แบบกระเพาะมันมีอะไรไปบดเฉยๆ
เออ ถูกต้องนะครับแล้วก็
ค่ะ
ทางด้านสาวใหม่ฮะก็ได้ออกมาปฏิเสธที่จะให้ความเห็นเรื่องนี้ฮะพร้อมยอมรับสั้นๆว่านะฮะเธอเนี่ยควบคุมอาหารแล้วก็ควบคุมน้ำหนักในหลากหลายวิธีนะฮะแล้วก็การคุมอาหารก็เป็นหนึ่งในนั้นส่วนเรื่องการเป็นไอเนี่ยโรค คลั่งผอมหรือเป็นโรคอะนอเร็กเซียเนี่ยเธอไม่ให้ความเห็น